หลังจากที่เพื่อนๆส่งภาพและวิดีโอได้แล้วนะครับ ผ่าน เอ็น ดี ไอ ใน โอ บี เอส ทั้งสองเครื่องนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำการสตรีมขึ้น TikTok Studio นะครับ โดยใช้เครื่องที่สตรีมสามารถสตรีมออก TikTok Live Studio ได้นะครับ วันนี้นะครับผมจะใช้เป็น Game Capture ก่อนนะครับ ส่งภาพผ่าน Game Capture นะครับ อันนี้ผม add เป็น Game Capture เข้ามานะครับ ผมใส่ฟิลเตอร์เป็น เอ็น ดี ไอ Output ออกไปนะครับ เป็น Game Capture นะครับ เรียบร้อยเราก็ส่งภาพออกไปได้แล้วนะครับ เสียงก็เหมือนเดิมเลยครับ ผมใช้อันเดิมเลย ทั้งเสียงลำโพงนะครับ เสียงเดสก์ท็อปแล้วก็เสียงของตัวไมโครโฟนนะครับ ใช้วิธีเดิมเลยนะครับ มาดูในส่วนของเครื่องสตรีมนะครับ ในเครื่องสตรีมนะครับ จากเดิมที่เป็นสกรีนศูนย์หนึ่งใช่ไหมครับ ผมใช้เป็น Game Capture นะครับ ที่ผม add เพิ่มเข้ามา มันก็จะเข้ามาทั้งภาพเกมเดสก์ท็อปแล้วก็ไมค์นะครับ มาพร้อมกันทั้งหมดเลยนะครับทั้งนี้เราก็ออกมาครบถ้วนแล้วนะครับในกรณีนี้เนี่ยที่เพื่อนๆอยากจะไลฟ์ขึ้น TikTok Studio ด้วยนะครับ แล้วก็มาดูตรง โอ บี เอส นะครับ ให้เรากดตัว Start Virtual Camera นะครับ กดปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นการจำลอง Drive ของกล้องขึ้นมานะครับ เพื่อนๆก็เข้าไปที่ TikTok กลับไปที่ TikTok Studio นะครับ ใน TikTok Studio นะครับ เพื่อนๆก็ไปเพิ่มเป็น Camera เข้ามานะครับ จากนั้นก็ปรับให้เป็น โอ บี เอส Virtual Camera นะครับ นี่ก็จะได้กล้องที่มาจากตัวของ โอ บี เอส นะครับ นี่เราที่เราเปิด Virtual Camera ไว้นะครับ นี่ก็จะมาฉายอยู่ใน TikTok Studio นะครับ แล้วเรื่องเสียงเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องนะครับหาหูฟังนะครับ หาหูฟังราคาถูกๆนะครับ เอามาเสียบกับตัวเครื่องสตรีมนะครับนี่ เพื่อนๆก็ต้องไปปรับตรง Audio นะครับ แล้วเนี่ยเลื่อนลงมาตรง Monitor Drive นะครับ ตรง Advanced นะครับ Monitor Drive นะครับ เลือกให้เป็นหูฟังนะครับ ถ้าเพื่อนๆเป็นโน้ตบุ๊กแล้วไปปรับเป็นลำโพงเนี่ย เสียงมันจะออกลำโพงของตัวโน้ตบุ๊กนะครับ ตัวโน้ตบุ๊กเราเนี่ยเราหาหูฟังมาเสียบนะครับนี่แล้วก็ใช้เป็นหูฟังนะครับ จากนั้นเนี่ยเราทำการเปิดให้มันมอนิเตอร์เสียงออกหูฟังนะครับ ก็คือให้ตัว โอ บี เอส เนี่ยออกมอนิเตอร์นะครับ ก็ไปกดจุดๆตรงนี้นะครับ ตรงหูฟังเนี่ยครับตรงตรงเสียงแถบเสียงนะครับ แล้วก็ Advanced Audio Property นะครับนี่มันจะมันก็จะขึ้นแถบเสียงทั้งหมดนะครับ ในกรณีนี้เนี่ยเราต้องการแค่เสียงเดสก์ท็อปกับเสียงไมค์นะครับ เข้ามาด้วย เราตอนแรกมันจะเป็น Monitor Off นะครับทั้งหมดเลย เราก็สามารถที่จะ กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ Monitor and Output นะครับ นี่เลยทั้ง สอง อันนะครับ ก็คือหูฟังกับตัวไมโครโฟน ปรับให้เป็น Monitor and Output ด้วยนะครับ คราวนี้เสียงใน โอ บี เอส เนี่ย มันก็จะเข้าหูฟังของตัวตัวเครื่องสตรีมนะครับ ก็คือทั้งเสียงไมค์ทั้งเสียงเดสก์ท็อปก็จะออกหูฟังพร้อมกันเลยนะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยทั้งฝั่งของตัว โอ บี เอส นะครับ แล้วใน TikTok Studio นะครับ เพื่อนๆก็แค่ไปปรับฝั่งของ Audio นะครับ ที่เป็นฝั่งของตัว Speaker นะครับ ปรับให้เป็นหูฟังนะครับ ปรับให้เป็นหูฟังนะครับ หูฟังนี่ แล้วก็ตัว Audio เพื่อนๆก็ต้องลองไปเซตดูนะครับว่าความดังเท่าไหร่นะครับนี่ส่วนตัวไมโครโฟนนะครับ เพื่อนๆก็ลดลงไปเลยนะครับ เป็นศูนย์นะ ไม่ต้องไปติ๊กปิดนะครับ ให้เพื่อนๆลดลงมานะครับ ลดลงมา อ่า นี่มันก็จะเปิดเป็นไมค์หลอกๆอันนึงที่ไม่มีเสียงนะครับ กับตัวลำโพงอีกอันหนึ่งนะครับ ในกรณีที่ผมเปิดไมค์ไว้เนี่ย เพราะว่าบางครั้งที่เราปิดไมค์แล้วเสียงมันไม่มีเข้าหรือ หรือเป็นการ disable มัน มันอาจจะมีการแบนทาง TikTok นะครับ ผมก็เลยเปิดไว้แต่ว่าไม่มีเสียงเข้านะครับ ประมาณนี้กันไว้เผื่อมันแบนนะครับ ผมก็เลยเปิดไว้ แล้วก็ลำโพงตัวเนี้ยมันก็จะเข้าทั้งเสียงเกมแล้วก็เสียงไมค์นะครับ จากที่เราเปิดมอนิเตอร์ผ่าน โอ บี เอส นะครับ ก็คือมันก็จะเข้าทั้งคู่เลยนะ ก็คราวนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะกดไลฟ์ขึ้นได้เลยนะครับ หรือถ้าคิดว่าคอมสตรีมเพื่อนๆแรงพอเพื่อนๆก็สามารถที่จะสตรีมเข้าแพลตฟอร์มอื่นๆได้นะครับ นี่ผ่าน โอ บี เอส นะครับ จากนั้นก็ TikTok เราก็สามารถที่จะสตรีมขึ้น TikTok ได้เหมือนกันนะครับ สามารถที่จะสตรีมได้ สอง ช่องทางพร้อมกันเลยนะครับ ผ่านเครื่องสตรีม โดยที่เครื่องหลักเราที่เล่นก็จะไม่มีอาการหน่วงอะไรใดๆนะครับ ก็เป็นอันสิ้นสุดนะครับในการสอนนะครับ ในส่วนของเพื่อนๆที่ไม่สามารถเพิ่ม Virtual Camera ของ โอ บี เอส ได้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้สอนเป็นคลิปหน้าละกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรเพื่อนๆก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เลยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ